ไพ่ตัวตนก่อนเลยไพ่ตัวตนการเงินขึ้นแบบนี้แปลว่ามีโอกาสได้รับมรดก มีโอกาสได้เงินจากสิ่งที่เคยทำมาไว้นานแล้ว อะไรก็ตามที่เป็นของคุณโดยกำเนิดมรดกทรัพย์สินอะไรก็ตามที่ทำเอาไว้ หรือมีคนอื่นที่เป็นปู่ย่าตายายญาติให้มา มีโอกาสได้รับมรดกที่ดินทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่มรดกเกิดผลในปีหน้า มีโอกาสหมดหนี้หมดสินเพราะมันอยู่ใกล้ไพ่มรดก เข้าใจคำนี้ไหมเออไพ่ใบนี้แปลว่าจบจบเรื่องการเงิน แปลว่ามีโอกาสจ่ายหมดหนี้หมดสินในเรื่องบางเรื่องอย่างสมมติคุณมีรายจ่ายอยู่สิบอย่าง ปีหน้ามีเรื่องนึงละอย่างน้อยหนึ่งเรื่องที่จะหมดจบกันสักทีเรื่องนี้เรื่องการเงินไม่ต้องจ่ายอีกต่อไปแล้วอันนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องที่ต้องจ่ายก็ยังต้องจ่ายอยู่ เสียดอกเยอะนิดนึงนะคะ เสียดอกเยอะนิดนึงสิ่งที่ต้องจ่ายก็ยังต้องจ่ายอยู่ อาจจะเสียดอกเยอะขึ้น อาจจะรู้สึกว่าเสียเงินก้อน เสียเงินแบบไม่น่าจะเสีย เออ ก็ยังมีอยู่ แล้วก็เสียเงินไปกับการท่องเที่ยว <laughs> อันนี้จะดีใจหรือเสียใจเอาแปลว่ามีเงินให้เที่ยว เออ นะ ราศีกุม เสียเงินไปกับการท่องเที่ยวนะ การเงินสร้างเนื้อสร้างตัวได้ค่ะ ไพ่ใบนี้แปลว่าสร้างเนื้อสร้างตัวได้แต่ต้องเด็ดขาด เพราะฉะนั้นการเงินราศีกุมโชคลาภอาจจะไม่มี การเงินฝืดเคืองไหมหรอ มันพอได้เรื่อยๆ ไม่ฝืดเคือง ไปได้เรื่อยๆ อยู่ๆ เวลาจะเสียเงินขึ้นมาเสียเงินก้อนเฉย เออ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวจ่ายเงินเพราะการท่องเที่ยวอ่ะ ให้ระวังควรมีเซฟไว้บ้าง เพราะว่าอยู่ๆรายจ่ายเข้ามาปุ๊บมันมาแบบปึ้งเลย ปึ้งเสียเงินก้อนเลยแบบเนี้ย ปีนี้มันจะเป็น คือปีหน้ามันจะเป็นแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ยต้องเซฟเงินไว้นิดนึง เที่ยวอย่างเดียวไม่ได้ มีเงินก้อนที่รอต้องจ่ายอยู่ ซึ่งคุณไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน เออ หลังจากได้มรดกหรือได้เงินบางสิ่งบางอย่างมานะ อาจจะไปเที่ยวก็ได้นะ แต่ถ้ามันไม่มีเงินมรดกอ่ะมันแปลว่ากงสีหรือมีการแบ่งเงินที่คุณเคยทำมาไว้ก่อนหน้านี้เอามาให้คุณ คุณมีรายได้จากสิ่งที่คุณเคยไปลงทุนไว้ เงินเก่าๆทำมูลค่าในปีหน้า การงานดีราศีกุมการงานดีนี่ งานเข้ามารัวๆ ถ้าเป็นซื้อซื้อขายธุรกิจส่วนตัวแปลว่าลูกค้าเข้าเรื่อยๆ ไม่ถึงกับปังแต่มาเรื่อยๆ การงานถือว่าดีมาก มีคนเอางานมาให้ทำเรื่อยๆ เขาเห็นผลงานของคุณเขาก็เลยทำเรื่อยๆ ส่งมาให้เรื่อยๆ อารมณ์ประมาณเนี้ย ถ้าทำธุรกิจอยู่ที่บ้านเองแปลว่ามีลูกค้าเข้ามาจับจองตัวคุณเรื่อยๆ ไม่ได้ว่างนะ คือทำเรื่อยๆ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ ไพ่ใบนี้อยู่ในบทสรุปของปีหน้าเลย แปลว่าสร้างเนื้อสร้างตัวได้สามารถที่จะก้าวหน้าหรือเลื่อนขั้นย้ายขั้นย้ายตำแหน่งประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการทำงาน เพราะคุณเป็นผู้หญิงที่คุมราชสีห์ได้ขนาดนี้นะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แต่อาจจะมีความอึดอัดเกี่ยวกับผู้หญิงอยู่บ้างในการทำงานนะคะ ลูกค้าดีผู้ใหญ่สนับสนุน คนเก่าๆในการทำงานคนที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนให้ความสนับสนุนดี เพราะฉะนั้นปีหน้าโฟกัสไปที่ลูกค้าเก่าโฟกัสไปที่คนที่เคยทำงานร่วมกันเขาจะเป็นฐานเสียงให้คุณฐานข้อมูลให้คุณหรือสนับสนุนคุณในเรื่องของงาน ลูกค้าเก่าสนับสนุนดีมาก แล้วก็ทุกคนร่วมยินดีไปกับคุณมีโอกาสได้มีความรื่นเริงเกี่ยวกับเรื่องของงาน คุณสามารถที่จะมีงานที่ดีเข้ามาได้ มีเรื่องให้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของงานจนคนรอบข้างรู้สึกยินดีด้วย มีโอกาสมีงานแบบงานมงคล งานที่ฉลองได้เลื่อนตำแหน่งฉลองได้นี้ได้นั้นได้โน้นเกี่ยวกับเรื่องของงานน่ะมันทำให้มีคนมายินดีกับคุณเออเพราะฉะนั้นเรื่องงานถือว่าดีนี่ยังไม่พอนะเรื่องงานคือดีมากราศีกุมภ์มีสัญญาใหม่ๆใครตกงานอยู่มีโอกาสได้รับการเซ็นสัญญาใครทำฟรีแลนซ์แปลว่ามีการเซ็นสัญญาเพิ่มเติมมีงานเข้ามาในลักษณะที่มั่นคงแข็งแรงเพิ่มเติมมากขึ้นมีการเซ็นสัญญาเพิ่มขึ้นเรื่องงานเด่นมากนะสำหรับราศีกุมภ์ คนเก่าลูกค้าเก่าดี อืมราศีกุมภ์ความรักก็ดีนะเออก็ดีนะ The Lover ขึ้นเลย The Lover ขึ้นอยู่ที่ตัวตนแปลว่ามีคนเข้ามาให้รักหรือรู้สึกสัมผัสได้ถึงความรักมีไม่ขาดสายอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมไพ่แห่งโอกาสเข้ามาตลอดทั้งปี ไพ่แห่งโอกาสคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดแปลว่าความรักเข้ามาตลอดทั้งปีเลยค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เข้ามาเหมือนพรหมลิขิตเออเพราะฉะนั้นราศีกุมภ์อาจจะเจอความรักในปีหน้านะ The Lover โอกาสและพรหมลิขิตเข้ามาพร้อมกันขนาดนี้คุณรู้สึกได้ถึงความรักแน่ๆแต่จะไปต่อไหมอันนี้ไม่รู้เพราะว่าไพ่ข้างตัวคุณแปลว่าคบได้เรื่อยๆคบแบบยาวๆแบบช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์ไม่รู้คุณหรือเขายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ มีเรื่องไม่พอใจอ่ะยังไม่พอใจคนที่เข้ามาหรือยังไม่พอใจในเรื่องของความรักทั้งๆที่มันก็รู้สึกว่ามันเป็นความรักแหละเออ เราเองหรือเปล่ายังไม่พร้อมเนี่ย โอกาสเรื่องความรักมาแล้วนะ